สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ Machine Incline Press นะครับ ซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้ออกส่วนบนของเราเนี่ยได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่นั่นเองครับผมครับสำหรับมือใหม่แล้วครับผม Machine ตัวนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้มันเป็นนะผมมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะพัฒนากล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผมวิธีการก็ง่ายนิดเดียวครับ มี 2 สิ่งที่เราจะต้องใส่ใจครับผม 1 คือ ตัวของความสูงของเบาะที่เราจะใช้นั่งนะครับ แต่ละคนมีความสูงไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นนะครับปรับให้มันมีความเหมาะสมกับความสูงของเรานะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยนะครับความสูงก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการง่ายๆเลยเพียงแค่กดนะครับตัวนี้นะครับแล้วเราสามารถเลื่อนไปมาได้นะครับง่ายนิดเดียวเนาะนะครับ อย่างที่2ครับผมก็คือตัวของพินนะครับ เราควรเลือกน้ำหนักที่เหมาะสมสำหรับการฝึกของเรานะครับ ในกรณีของการฝึกเบื้องต้นครับคือให้ใช้น้ำหนักเบาๆก่อน เช็คว่าคุณมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน แล้วค่อยๆ ปรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นไปนะครับผมวิธีการนะครับ คือเดี๋ยวเราจะนั่งลงบนเบาะลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะล้มตัวลงใช่ไหมครับศีรษะแนบกับเบาะเนาะ วิธีการจับนะครับคือเราจะไม่จับก้านบนนะครับ นี่คือก้านบนเนาะนะครับ เราจะจับที่ก้านล่างซึ่งเป็นตัว neutral grip นะครับทำให้การทำงานของไหล่ส่วนหน้ามันลดลงนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวของกล้ามเนื้ออกเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับ วิธีการคือเราจะใช้สันมือนะครับ ในการจับตัวของอุปกรณ์นะครับผมเสร็จแล้วนะครับ ทิ้งศอกลงนะ อย่ากางศอกนะครับ ทิ้งศอกลงจังหวะเตรียมหายใจเข้า ส่งตัวของก้านอุปกรณ์ขึ้นไปหายใจออกครับ นะครับ ผ่อนลงหายใจเข้า 2 วินาที และดันออกไปหายใจออก นะครับ ลงหายใจเข้าครับผมทิ้งศอกลงนะครับ และดันหายใจออก นะครับ เราจะไม่ทำเร็วแบบปึ้มปึ้มปึ้มแบบนี้ไม่เอาเนาะนะครับผ่อนลงช้าหายใจเข้าครับ และค่อยๆส่งมันขึ้นไป หายใจออกนะครับ อย่างมั่นคง ลงหายใจเข้าและดันขึ้นไป หายใจออกแบบนี้นะครับ flow จะเป็นแบบนี้เลยครับง่ายๆครับผมนะครับ อันนี้ก็คือทำให้กล้ามเนื้ออกของคุณเนี่ยพัฒนาแล้วนะครับ อย่างมีประสิทธิภาพเลย นะครับ เสร็จแล้วก็วางนะครับผมจำนวนครั้งที่ใช้คือ 12-15 ครั้ง พักระหว่างเซตอยู่ที่ 60-90 วินาที และกลับมาทำใหม่เป็นจำนวน 3-5 เซตครับ ก็จะเป็นการใช้ Machine Incline Press ที่ทำให้คุณสามารถพัฒนากล้ามเนื้ออกส่วนบนได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นสาย Advanced มือกลาง หรือว่ามือใหม่นั่นเองครับ